สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้อง Homphoung นะคะ วันนี้นะคะน้อง Homphoung ก็ตื่นแต่เช้าเนาะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรอบๆโรงแรมที่น้อง Homphoung มาพักกันนะคะ ชื่อว่าโรงแรม29อ๋อ29นะคะซาวก็ไม่ใช่ <laughs> 29นะคะ คือเมื่อวานเนาะเมื่อวานเรามาวันนี้เราก็แบบจะไปเที่ยวที่ไหนก็รอดูกันนะคะ ก็ น้องพองกับพี่ทิพย์ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเนาะ <laughs> ไปเที่ยวไปด้วยกันอยู่แต่ว่าไปถ่ายคนละที่คนละทางนะคะ ก็ ยังไม่ได้กินข้าวตอนเช้าเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องพองกับพี่ทิพย์ก็จะย้ายโรงแรมนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่นี่คือ Wi-Fi ไม่ดีเนาะก็ต้องลงคลิปใช่ไหมคะ ก็คือมันลงคลิปไม่ได้ก็จะย้ายโรงแรมนะคะ ก็จะไปย้ายโรงแรมไปอยู่ที่ใกล้ๆตรงที่หน้าร้านตรงที่ตรง ประจำที่เราพักเนาะเราไปพักที่นั่นนะเราไปพักที่นั่นประจำเลยนะคะ เพิ่งมาพักที่นี่ได้2 ครั้ง2 ครั้งคราวนี้เองนะคะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บก่อน เดี๋ยวพักไปกินข้าวแล้วก็ไปจองโรงแรมที่นู่นนะคะ ก็จะอยู่ถึง 5 วันเลยนะคะ ถ้าเน็ตไม่ดีก็เราก็ลงคลิปไม่ได้เนาะอย่างเช่นเมื่อวานเราก็ลงคลิปไม่ได้นะคะเมื่อวานน้องพอก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะคะ มันลงไม่ได้ รอถึงเที่ยง เอ้ย เที่ยงไม่ใช่ รอถึง อะไรนะ เที่ยงคืนก็ยังลงไม่ได้นะคะ ก็มันไม่ได้เนาะเราก็ง่วงนอนแล้วก็นอนเลย <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวน้องพองจะไปถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ ว่าโรงแรมนี้คือ อะไรนะ โรงแรมนี้คือมันจะกว้างขนาดไหน จะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือพี่ทิพย์เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องพองจะออกไปคนเดียวเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น โรงแรมที่ คืนละ500นะคะ ทางนี้ แต่ว่าอันที่น้องพองพักคืออยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็รอบๆก็จะมีร้านอาหารนะคะ เป็นที่สัตว์ว่ายน้ำนะคะ คือกว้างมากเลยนะคะ อันนี้คือเป็นที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรม เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางนี้เป็นร้านอาหารนะคะ นี่ โรงแรม29นะคะ กว้างมากเลย ทางนี้จะเป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีสัตว์ว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่กว้างมากกว้างมาก อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ แล้วก็อันนี้ก็ใช่นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่โรงแรมนะคะ เป็นร้านอาหารเนาะ ร้านอาหาร29 29 29 คือโรงแรมนี้คือมันซอยมันไม่แบบ มันยังไงอะ คือมันอยู่ใกล้ๆ ตรงที่ถนนใหญ่นะคะ ก็เข้ามาก็เห็นโรงแรมเลยนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ไกลจากที่ด่านอยู่นะคะ ไกลมาก เดี๋ยวน้องหมอจะไปถ่ายตรงที่ข้างทางให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทางเข้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีเขาแบบรูปปั้นด้วยนะคะ รูปปั้นแบบเหมือนไตเราอะ นี่ ใส่ชุดไต มีกลอง มีแสม มีอะไรนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยนะคะ นี่ สวยๆ งามๆ นะคะ นี่ มองไปก็เห็นเส้นทางเลยนะคะ ก็มันก็ไม่ค่อยไกลนะคะ ไม่ค่อยไกลจาก ไงอะ ซอยมันไม่อยู่ลึกนะคะ ก็เข้ามาก็เห็นโรงแรมเลยนะคะ เขาก็จะเขียนป้ายไว้อยู่ว่าโรงแรม 29 นะคะ นี่นะคะ ออกมาก็เห็นเส้นทางเลยนะคะ อยู่ นี่นะคะ เขาก็จะเขียนป้ายไว้อยู่นะคะ ป้าย 29 โรงแรม รถเยอะมากนะคะ รถเยอะมาก มีอยู่ใกล้ๆ ตรงที่ไฟเขียวไฟแดงนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปหากินข้าวแล้วก็จะย้ายโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมที่เราจะไปคือทางนู้นนะ ไกลมาก ตรงนี้คือแค่ผ่านท่ารถเสการมานิดเดียวเองนะคะ ก็มาถึงที่โรงแรม 29 แล้วนะคะ แต่ว่าอันที่เราจะไปต่อ เอ้ย เราจะไปพักที่โรงแรมใกล้ๆ ที่หน้าหลานใช่ไหมคะ มันจะอยู่ไกลมากเลยนะคะ แล้วก็ที่นู่นมันจะคืนละ 600 ใช่ไหมคะ เพราะว่าทางมันระยะไกลนะคะ เขาก็จะเอาคิดนั่นแหละ คิดค่ารถนั่นแหละ ถ้าลุกจากที่นี่ไปถึงที่ไหน อ๋อ ถ้าลุกจากที่นี่ไปถึงที่ด่านมันก็จะเสียค่าน้ำมันใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็คิดแหละ 100 นั่นแหละ 100 จากที่นี่ไปถึงที่นู่น 100 ว่าค่าโรงแรมที่นี่ก็เท่าไหร่นะ 500 นะคะ 500 400 นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆ ตรงที่สนามฟุตบอลนะคะ นี่ อยู่ติดกันเลยนะ ที่นี่ก็จะเป็นห้องเช่าหมดเลยนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องเช่าหมดเลย เป็นห้องเช่าแล้วก็เข้าไปก็เป็นโรงแรมเลยนะคะ เยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งพักที่ตรงนี้ คุยๆ กันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปกินข้าว ไปหาอะไรกินนะคะ นี่นะคะ น้องหอมพองได้มาท่าขี้เหล็กก็คือดีใจมากนะคะ มี FC ท่าขี้เหล็กเขาอยากเจอน้องหอมพองด้วยนะคะ น้องหอมพองก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ก็ยังมี FC ที่ท่าขี้เหล็กอยากเห็นอยากเจอน้องหอมพองนะคะ ก็คือ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานน้องหอมพองก็ไปขับมอไซค์มาใช่ไหมคะ ก็ไปพัก ก็พักที่เมืองแพรกใช่ไหมคะ มีน้องคนนึงเขาเห็นน้องหอมพองนะคะ เขาเห็นน้อง เขาเป็น FC ทางใน TikTok น้องหอมพองเนาะ เขาบอกว่าเห็นพี่หอมพองแล้วไม่กล้าไปทักเนาะ คือน้องหอมพองก็ไม่ได้หยิ่งขนาดนั้นนะคะ คือเข้ามาทักได้นะคะ น้องหอมพองไม่หยิ่ง แต่ว่าไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ เพราะว่าน้องหอมพองเป็นขี้อายอะ อายนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นตอนแรกๆ นี่อาย แต่ว่าถ้าอยู่กันไปนานๆ นี่คือไม่อายเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าที่ในเชียงตุงของเราก็มี FC น้องหอมพองเยอะเหมือนกันนะคะ เขาก็ ถ้าน้องหอมพองไปซื้อเสื้อผ้า เอ้ย ตอนนั้นน้องหอมพองไปซื้อเสื้อผ้านะคะ ที่ร้านพี่คนนั้นน่ะ ที่น้องหอมพองไปซื้อประจำนะคะ เขาก็ไปซื้อตรงนั้นเหมือนกัน ก็เลยเห็นกัน เขาบอกว่า "นี่เป็นพี่หอมพองหรือเปล่า?" นะคะ เอ้ย ดีใจมาก มี FC มาทักด้วยนะคะ ก็ดีใจ ดีใจ คือถ้าเห็นน้องหอมพองก็ทักได้นะคะ น้องหอมพองไม่หยิ่งนะคะ ทักได้นะคะ น้องหอมพองยิ่งภูมิใจอีกนะคะ ที่มี FC มาทักนะคะ ภูมิใจมาก ภูมิใจจริงๆ อ่ะ เหมือนยังไงก็ไม่รู้อะ พูดไม่ถูก ดีใจ ดีใจนะคะ ก็วันนี้น้องหอมพองก็จะลงใน TikTok เนาะ จะลงใน TikTok ถ้าใครอยากเจอน้องหอมพองก็ น้องหอมพอง วันนี้น้องหอมพองก็ เพราะว่าจะไปย้ายโรงแรมอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆ ตรงหน้าด่านเนาะ เดี๋ยววันนี้ตอนค่ำๆ นะคะ น้องหอมพองก็จะไปเที่ยวที่หน้าด่านนะคะ ถ้า FC คนไหนอยากเจอก็มาเจอที่หน้าด่านได้เลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่อยากเจอน้องหอมพองนะคะ น้องหอมพองก็ดีใจ ดีใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะคะ ตอนนี้คือรอพี่ทิพย์อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ ตอนนี้คือหิวมาก หิวมากๆ เลยนะคะ ค่ะ ก็น้องหอมพองก็จะออกไปซื้อข้าวนะคะ เพราะว่าพี่ทิพย์ก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องหอมพองก็จะไปซื้อข้าวนะคะ ไปขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวนะคะ จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกันค่ะ รอแรมที่เนาะ นี่นะคะ น้องหอมพองก็ขับรถมาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างที่ท่ากาดท่าล้อนี้นะคะ โอเค นี่ เดี๋ยวก็จะกลับไปกินที่ห้องนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ ไปกินข้าวก่อน หิวข้าวมาก แล้วก็แวะมาซื้อของกินด้วยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาน้ำอะไรไป น้ำขวดสีชมพู เดี๋ยวไปดูขนมก่อน ช็อกโกแลต โอ้ย ที่นี่ก็มีของกินเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เป็นกล้วย เอาไปได้อีกค่ะ องุ่น อะไรอีกนะ อยากกินอะไรอีกแน่ จะกินน้ำอะไรอีกนะคะ ของกินเยอะเหมือนกันเนาะ โยโย่ โยโย่มาดีกว่า ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องพองก็ได้ไปซื้อข้าวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน แล้วก็ได้ซื้อผลไม้มาด้วยนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ซื้อน้ำมา น้องหอมเงินลงมาทำงานที่ท่าขี้เหล็กใช่ไหมคะ แกก็วันนี้แกได้หยุดนะ แกก็คุยกับพี่ทิพย์อยู่นะคะ
หลายวันอยู่โย อยู่ตี้ยองฟอง
จัง
มันอยู่ถึงไหนกัน
ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းယဝ်ႉပီႈဢိူၺ်း။ ข้าวเหนียวกับไก่ทอดนะคะ น้ำพริกหมดแล้ว
กาเมี่ยวมันอะ เป็นคนดีอะ ยังก็เป็นคนดีอะ มันก็เป็นคนดี
เย้ย เย้ย
มันอยู่ตี้ยองฟองสิหมดแก
เขาห่อตองให้
ยองฟองไหน
นายกันล่ะ จะมีว่าที่นั่นล่ะ เจ้านางเอ๋ย สแกนมาเร็ว มาเหรียญตุลา
หันจู้โทรมาอย่างไร
40 นะคะ
โทรมาจะลงมาหัวหางแสบ
40 น้ำพริกไม่มีนะคะ น้ำพริกหมดแล้ว
อยู่ แต่เนี่ยนะ อยู่ที่สะพานสองเนี่ยนะ
อร่อยมาก
อ๋อ อยู่ตั้งแต่สะพานสองเลยเหรอ
อยู่ตั้งแต่สะพานสอง อยู่ที่สนามกีฬาน่ะ
ถ้ามาได้กินอันนี้ตลอดนะ ข้าวเหนียวไก่ย่าง มันชอบปลาไม่สวยนึง มันชอบปลาไม่สวยอ่ะ
มันต้องหาปูหาไม่สวย
นางเนี่ยเป็นจื้ออย่างเดียวไม่ใช่ ไม่ดีส่งอาหารเนี่ยเหรอ
จังหวะเห็ด
โอ้ย อยู่ใส่ดิ อันเฮามื้อไหนจู้ตู เปิ้นเห็นแม่โคตรโลก อันถามโปเล่นะ ถาม
อร่อย
โปเล่ว่าเห็นแม่ของเขาว่า บ่ฮู้สังสุดท้ายเนอะ ไหนว่าเขา
จื่อมันจม จื่อมันจมเส้นไอ้ยังก่อน อันตาลีโซก็เหอเปิ้น ผู้เปิ้นผู้เหตุไว้คนเดียวเหมือ
โอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ โอเค กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยผลไม้ น้องพองซื้อมะละกอมานะคะ เต๋าสุดท้ายมา อันนี้ก็จะเอาอะไรคะ จุ๊ ตี้บอตี้อยู่แม่ว่าไงจุ๊ เป็นอาแช่อยู่มาไหนจุ๊ เขาจะมาเอาสเอากินกันเนอะ <laughs> จวดข้ามเข้ากัน <laughs> คือโกเจ้าแห่งงงอ่ะ
หมูไข่กะอวดกันมาเนี่ย
ใจเสีย
ฮะ จินอะไรนี่ อ๋อ นอนหลับ นอนหลับแล้วขึ้น มาตา
ต่างบักซักลูกแก้วได้ค่ะ อร่อย
โรงแรมไหนมันดีนอน
สร้างก็เฮงอะเนาะ คนที่เฮาเฮงมันชื่ออะไร
เออ ไหนโลกาเปลี่ยนโรงแรมแล้วออกมาเปลี่ยนข้างนอก
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักใหม่แล้วนะคะ กับพี่ทิพย์นะคะ เตียงเดียวเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนานมากแล้วนะคะ นี่กว้างมาก เดี๋ยวเราก็จะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกอีกแล้วนะคะ สบายมากเลยนะคะ ได้ที่นอนใหม่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อก็รอติดตามกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อง Homphoung ด้วยนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้น้อง Homphoung ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่ทิพย์ออกไปชมวิวข้างนอกอีกแล้ว เพราะว่าที่นอนตรงนี้คือมันอยู่ใกล้ๆตรงที่แม่สายเนาะ ติดกันเลย ข้ามน้ำเองนะคะ เอาน้ำข้ามเองนะคะ